กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็อยู่กับช่อง IP 1250 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดาบยกเข้านะ ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าเป็นดาบยกเข้านะผมก็วันนี้ผมได้ซื้อมาทั้งหมด 20 ลูกนะ เปิดกันแบบจุกๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ rare กี่ชิ้น ขอสัก 5-6 ชิ้นนะ ให้แบบไปถึงครึ่งทางหน่อยนะคนดู ก็ดูจาก rate แล้วเนี่ย เห็นเขาเปิดกันเนี่ยแม่งยากพอสมควรนะ แล้วก็ใบหนึ่งก็แพงมากเลย นี่เรามาดูราคาใบก่อนว่าใบหนึ่งเนี่ยตกประมาณเท่าไหร่นะ ใบหนึ่งครับผมตกประมาณ 5,900 แคสนะครับผม ตีถ้าเป็นซื้อแบบซื้อผ่านเกมโดยตรงอ่ะอาจจะประมาณ ประมาณ 60 บาท ประมาณนี้ปะประมาณ 60 บาท ประมาณนี้ครับปะเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่าครับผม กับดาบยก แลมาเลยได้ไหมชิ้นแรกเนี่ย โอเคครับผมไปลูกแรก ขอให้โชคดีหน่อยเถอะ ลูกขอแล้ววันเนี้ย ขอให้ลูกแบบ ดวงดีหน่อย ไปลูกแรก
Nope.
Unique แหวนมาครับผม1ชิ้น มาอีก โอ้โหใบ GE ครับผม อย่าให้ไปผสมเลยขอร้อง ไป โอ้โหใบ GE เฮ้ย ไปดีหน่อย อึ๊บ โอ้โหคูณมาอีก ไป รองเท้าแรมา สวยงามครับรองเท้าแรมา แรมา1ละ โอ้โหใบ GE สภาพ ใบ GE มา ผ่านมาจะครึ่งทางแล้ว โอ้โหทำไมมันไวจังวะ กูกดไวไปใช่ไหม ไปครับ โอ้ unique แหวนมาอีกแล้ว ขอร้อง unique กางเกง ไปอีกครับผม โอ้โห EP ไปต่อ EP โอ้ unique ทำไมไม่เล ทำไมไม่เล อึ๊บ เจ็บจี๊ดเหลือ6ใบสุดท้ายครับผม เข็มปรี อึ๊บ โอ้ใบ GE เฮ้ย แรชิ้นเดียวจริงๆดิ20ใบอ่ะ ถามจริง อันนี้คือถามจริงๆเลย โอ้2ใบสุดท้ายครับ โอ้ โอ้กูเจ็บจี๊ดแลมาชิ้นเดียวครับ rate โคตรโหด rate โคตรโหด เดี๋ยวทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ โอเค ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ